ตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่ที่งานสมโภชพระพุทธชินราชนะคะที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะ พาทุกคนนะคะไปสัมผัสงานด้านในกันนะคะตามมาเลยครับ
ก่อพระเจดีย์ทรายร่วมกัน สาบาน สาบานต่อหน้าหลวงพ่อสาบานต่อหน้าหลวงพ่อสองคนดังตุดเทียนที่ต่อสองคนดังตุดเทียนที่ต่อหวังพรจากบุญหลวงพ่อ จากบุญหลวงพ่อบนบานขอความรักยั่งยืน เพลิดเพลินก็เดินด้วยกันแทะไหมฝันดูรถไต่ถังหยอกเย้าบนชิงช้าสวรรค์ถ่ายรูปคู่กันกินน้ำจีนข้างทางเจาะรูปเป็นต้นไม้แอบลูกทุ่ง
ขณะนี้นะคะพวกเราก็จะพาทุกคนมาไหว้พระพุทธชินราชนะคะ ที่เป็น เหมือนศูนย์รวมจิตใจของชาวพิษณุโลกนะคะ ครับเชิญเลยค่ะ
จำได้หรือเปล่าวันนี้ไม่มีงานเหมือนเก่าวันนี้ไม่มีงานเหมือนเก่าลานวัดมีแต่ความว่างเปล่าลานวัดมีแต่ความว่างเปล่าฉันมาถามข่าวเธอเซียมซี เพลิดเพลินไปเดินด้วยกันและไหมฝันดูรถไต่ถังหยอกเย้าบนชิงช้าสวรรค์ถ่ายรูปคู่กันกินน้ำจีนข้างทางเจาะรูปเป็นต้นไม้แอบฟังลูกทุ่งวงดังหลังคายา ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่าครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่าวันนี้ไม่มีงานเหมือนเก่าวันนี้ไม่มีงานเหมือนเก่าลานวัดมีแต่ความว่างเปล่าลานวัดมีแต่ความว่างเปล่าฉันมาถามข่าวเธอเซียมซี
พวกเราก็กำลังจะไปขึ้นยอดพระปรางกันนะครับ เราก็ จะเดินเที่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงยอดพระปรางนะฮะ ครับ
แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยอุ่นใจ โดดเดี่ยวเดียวดายข้างกายไม่มีใครสักคน ฝ่าทางชีวิตทุกภัยผจญ ฝ่าลมและฝนก็โดยลำพัง แต่มาวันนี้คลุกคลีกับเธอ อยู่เคียงกับเธอ
ปออะไรแล้วครับ
ม.2 ครับ
ปอสองแล้วทำไมแต่งหน้าทำไมเนี่ย
ครับผมมาเต้นลิเกฮูลูครับ
อ๋อ โรงเรียนอะไรครับเนี่ย
อันนี้มาจากชุมชนครับ
ชุมชนอะไรคะ
เอื้ออาทรครับ
อ๋อ เก่งมากเลย คุณครูชื่ออะไรคะคุณครู
ครูร้อนครับ
อ๋อ
อยู่ในจังหวัดนี้หรือเปล่าคะ อยู่โรงเรียนอะไรกันคะเนี่ย
ผมอยู่ วัดสกัดน้ำมัน
แล้วลิเกที่ว่านี่คือลิเกอะไรนะ
ลิเกฮูลูครับ
ลิเกฮูลูนี่ยากไหมครับ
ไม่ก็แรกๆอยาก
อืม ครับขอบคุณนะครับ คุยแบบว่ามาเดินที่เนี่ย ก็ไม่คิดเลยว่าจะเจออะไรที่แบบว่าพีคมากๆเลยอะครับ ก็คือที่นี่เลยเนาะใช่ไหมอรสา ขึ้นมาเดี๋ยวนี้ไม่ต้องอาย ทุกอย่าง5 บาท ทุกอย่าง5 บาท มันถูกมากเลย ทุกอย่าง5 บาท ดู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  โอ้ อะไรมันจะถูกขนาดนั้นน่ะ ขณะนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะก็เกือบจะถึงพระปรางแล้วนะคะ เราก็จะต้องไป ปีนกันพิสูจน์ความสูงความกล้า นะครับ ของกินด้านข้างนี่ก็จะเต็มไปด้วย ของที่มันเป็นเหมือนของโบราณ เช่นพุทรากวน ขนมกวนต่างๆ ขนมเทียน แล้วก็เสื้อผ้าค่ะ ไม้กวาด อันนี้เขาเรียกเม็ดอะไรนะป๊อป ผมเม็ดกระโบกนะ พวกข้าวเกรียบปากหม้อ มากมายเลย โห มีกรอบแม่สุขใจ ขณะนี้เราก็มาถึงที่พระปรางแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นไป ไหว้พระที่อยู่ข้างบนนั้นกันนะครับ ครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไป สูงมาก ไม่น่าเชื่อ คนเยอะมากเลยอ่ะ ไป
สูงมากโห
น่ากลัวมาก
ตอนนี้คือแบบ
ขาสั่นมาก
<laughs> ขาสั่นมาก สูง โอ้โห ถึงกับคานลงกันเลยเหรอครับ คาน โห โอ้ย ทำไมข้างหลังมันชันจังเลยอ่ะ
อย่าไปมอง
นี่ตุ๊ดแตกได้เลยนะเนี่ย เฮ้ย
แล้วลงหลังแม่นี่ไปเดี๋ยวแม่จะไปจับ
ว้าว ในที่สุดเราก็ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะครับเราก็จะมา ไหว้องค์ปฐมเจดีย์นะฮะ
ชีวิตสุด เคยดู นึกว่าเป็นคนดี
ครับอากาศข้างในนี้ก็ร้อนมากเลยนะครับตอนนี้เราก็จะถึงขั้นตอนการลงกันแล้วนะครับ เพราะว่าเราไหว้
โจมึงอย่าเหยียบมาดิ
พระปฐมเจดีย์เสร็จแล้วนะครับ ครับลงกันเลยดีกว่า โอ้โห ทางลงอย่างสูงสูงมาก น่ากลัวมากเลยอ่ะ <laughs> ดูเพื่อนที่ลงไปก่อนนะคะถึงกับเกาะกันเลยนะฮะ
ไม่อยาก ไม่อยากลงเลยค่ะมันสั่นมาก
เราลงกันเถอะ
ใจมีเท่าไรจะใจเท่านั้นเลยหากว่าใคร เข้ามาหลอก ยังพอจะหลบหลีกกันได้ทัน แต่กับเธอ ฉันเดาผิด ไม่เคยจะคิดว่าเธอจะทำฉัน คิดแล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดช
บอกสูงที่สุดสูงที่สุดในโลก
สุดขีดสุดชีวิตสุด
สินค้าเซรามิก สิริมงคลโชคลาภ12ราศี อืม ราคาถูกมาก10 บาท ป้ามาขายนี่ทุกปีปะเนี่ย
ทุกปีครับ
อ๋อขายกล่องเท่าไหร่คะเนี่ย
กล่องละ20ครับ
ดีมากอร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยค่ะโอ้โหขายราคานี้มา20 ปีแล้วลูก
โอ้โห
ราคานี้ลูกส่งลูกเรียนจบหมดแล้ว
ปีนี้คือคักเหมือนทุกปีไหมครับ
ไม่คึกคัก
ทำไมไม่คึกคักอ่ะ
ไม่ค่อยแรง พอได้แต่ไม่ค่อยแรงลูก
อืม อืมครับ
เพราะเศรษฐกิจไม่ค่อยดี
อืม
ทำตามทุกปีจะแรง ทีนี้เบา
<laughs> ปีนี้ไม่สตรองเลยนะคะ
<laughs>
ครับขอบคุณค่ะ
คิดแล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์ สุดเดชว่าทำไม ต้องทำร้ายกันอย่างนี้ เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกู ก็เคยดูนึกว่าเป็นคนดี
รายได้ทุกบาททุกตังค์แป้งหอมแป้งยาแป้งเย็นไอศครีมของบริษัทเยาวราชครับ ร้อนๆนะครับมักจะเป็นผื่นเป็นคัน
ร้านนี้นะครับ
หลับนอนท่านนะครับผื่นคันกัดขาจะนอนก็นอนไม่ได้จะหลับก็หลับไม่ลงครับมันร้อนมันแสบคันขายไปหมด
บริษัทเยาวราชจำกัดนะครับมาขายยาที่ งานวัดใหญ่ทุกปีเลยนะคะ ปีนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะคะมาเช่นเคยนะคะ
แป้งไอศครีมของบริษัทเยาวราชทาแล้วหอมทาแล้วเย็นทาแล้วหลับสบายหลับอย่างมีความสุข
จะจำหน่ายพวกยาที่เป็นของบริษัทเยาวราชทั้งหลาย
หลับอย่างธรรมชาติครับ 25 บาทครับ 25บาท
มันจะเป็นพาราเซตามอล
บริษัทเยาวราชจำกัดเป็นบริษัทที่เก่าแก่100
แป้งเย็นยาหอมยา
กว่าปีแล้วครับเยาวราชอาเชิญกัน ครับมาขอมี10 บาทครับยาธาตุน้ำแดงแตกก็สิลีนครับเป็นถุงเป็นพันกันขาย
จะสังเกตได้ว่าปีนี้สินค้าพวกแฟชั่นอะไรนะคะมันก็จะ
แป้งหอมเย็นไอศลีนของบริษัทเยาวราชครับ25 บาท
มีจำนวนเยอะมากนะครับ
พาราครับ 20ครับเอาเชิญครับ 20 บาทมีแถมไหมครับมีแถม
ทำให้สินค้าพวกดั้งเดิมอย่างเช่นพวก สินค้าเก่าๆไม่ว่าจะเป็นขนมอาหารอะไรเก่าๆก็
มีแถมรายการพิเศษเลยยาที่กินแก้ไข้
เลือนหายไปนะครับ
ยาที่ใช้แก้ปวด
ปีนี้ก็จะแบบ
ยุคนี้
มีพวกอาหารใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะ
สมัยนี้ดินสอก็ดีอาจารย์ในบอกรับ อาเชิญกันนานทีมีครั้งปีหนึ่งสักหนเองในระหว่างงานสมโภชหลวงพ่อท่านนั้นนะครับ เชิญชมกันได้ตรงนี้ก็เป็นโซนที่ 4ของงานเกลือแร่ครับคุณ 8 ครับคุณ 8ด้านซ้ายสุดของร้านบริษัทเยาวราชครับ
นี่ครับนี่ก็เป็นนาฬิกาอีกแล้ว ซึ่งเจอร้านนาฬิกามาเป็น10 พี่มาขายนี่ทุกปีปะเนี่ย พี่มาขายนี่ทุกปีเปล่า
ครับ
หรอ มากี่ปีแล้ววะพี่อ่ะ
พี่เพิ่งมาขายครั้งแรกแต่เขามาขายรอบนี้เขามาขาย
อ๋อ
ปีครับ
เหมือนเป็นแบรนด์เหรอ อ๋อครับเอาอันนี้20นะคะพี่
ดูของเก่า
ไม่เอาปู
อย่างเดียวใช่ไหมครับ
ครับ
เอารวมกัน
เอารวมกันแต่ไม่เอาปู เอาเหรอ ถ้ามางานวัดนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเครื่องเล่นต่างๆนะคะ ที่ มีอยู่ที่ ในงานนะคะอาทิเช่นม้าหมุนชิงช้าสวรรค์อะไรอย่างนี้นะคะ ครับดูค่ะ เฮ้ย ปีนี้มีโรลลิ่ง
ชอบกันเลยครับดาได้ดูชอบกับผลกล้าการสร้างจากจะรับฟ้าสามารถจ่ายได้ผลกล้า ให้เลยเฉลยใจกันเลยครับตาเจ้าปัจเจ้าตัวก็คนละตึกไปกันเลยครับตา
โจโจ้ไปเล่นไหม
เจอบัตรเธอตัวกันคนละตึกไปนะครับตาสามพักกันเลยครับกับผลกล้าการใส่ใจหน้ารถเก่งไต่ทำมาสามพักกันเลยครับกับผลกล้าการใส่ใจในระบบความสามารถแรง
โอ้โจโจ้เข้าไม่ได้หรอก <laughs> เครื่องเล่นปีนี้ก็จะเป็นแบบใหม่ๆจะส่วนมากนะครับ แบบเก่าๆอย่างเช่น
และคนดังจะน้อยใส่
ชิงช้าสวรรค์ปาโป่ง
มากันเลยครับ
นี่ก็จะหาได้ยากมาก springboard นะคะนี่คือ springboard เป็นเครื่องเล่นแบบใหม่นะคะไม่ค่อยเห็นที่ไหนเลย แล้วก็เมื่อกี้ก็ โรลลิ่งนะคะ ส่วนนี้ก็เห็นทุกปีนะคะ เป็นสไลเดอร์นะคะ
มีชิงช้าสวรรค์ด้วยโคตรไวเลยอะ
อันนี้ก็คือ mini bump เป็นเหมือนกับรถ
ปั๊มเด็กปั๊มเด็ก
bump เด็กนะคะ เป็น mini bump เหมือน bump เด็ก สำหรับเด็กๆเล่นกัน อันนี้น่ากลัวเหรอ ของผู้ใหญ่น่ากลัวมากใช่ไหม อันนี้ของเด็กไงชิงช้าสวรรค์อันนี้ขอเรียกเป็นชิงช้านรกนะคะ เพราะว่ามันหมุนเร็วมาก เห็นเมื่อกี้ ถ้าขึ้นไปนี่ก็คือคนจะเอียงไปข้างนึงก็เลยขอข้ามเครื่องเล่นนี้ไปแล้วกันนะคะ นี่ รถไฟ
นะครับไวเหลือเกิน วันนี้ก็เป็นวันโชคดีคน
หลักๆ เครื่องเล่นก็มีประมาณเท่านี้แหละนะคะ
โอ้แล้วโอปอวะ
ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรักแล้วเธอละเป็นจังหวะยังไง มาเล่นในใจฉันเต้นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรักแล้วเธอละเป็นจังหวะยังไง มาเล่นในใจฉันเต้นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก